Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down? Everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now, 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 now. You know what you're there for. Bring it over here in the middle of the crowd, inside my sound. Seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บึงสำราญ Fishing Park นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น อี พี สาม นะครับ ที่จะมาสอนเทคนิคต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการตกปลาบึงสำราญนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ใส่ลูกปัดตัวแรกก่อนนะครับ
ไปกดอินเดียมาไง
ปัดตัวแรก
บอกว่าอะไร
วันนี้ก็จะมาแนะนำทำให้รูมันเล็กนะครับ มันจะได้ไม่ติดไม่ลอด stopper ไปนะครับ ง่ายๆหนีบเอาไว้นะครับ ลนไฟเลย ไม่ต้องบีบนะครับ มันจะเล็กลงเองนะครับ อ่า ค่อยๆปล่อย ปึ๊บ ร้อยลูกปัดตัวที่เราลนไว้ก่อนนะครับ
เร็วไปหน่อย
เอารูเล็กเข้าไป ปึ๊บ ใส่แค่เม็ดเดียวก็พอครับ เพราะเราเล่นทุ่นข้าง อ่า มันจะเป็นทุ่นข้างนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ ลูกละยี่สิบบาท อันนี้ผมจะผูกไว้แล้วนะครับ ขนาด เจ็ดจุดห้า เซนอ้วนนะครับ มันจะสั้นไม่กินลมนะครับ เวลาอยู่ในน้ำเนี่ย ลมมันจะไม่กินเหมือนพวกทุ่นที่ตูดยาวๆนะครับ แต่มันจะอ้วน สั้นจริงแต่มันจะอ้วนนะครับ
ผมจะคว่ำลงมาผมตี
มันก็เลยไม่กินลมแล้วก็น้ำหนักประคองเหยื่อน้ำหนักได้ดีครับ ไม่ต้องกลัวจมครับ ถ้าจมนี่แสดงว่าเราปั้นเหยื่อแข็งมากนะครับ ปั้นเหยื่อแข็งไปปลาก็ไม่กินนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปัดไปอีกลูกหนึ่ง ปึ๊บ ลูกปัดอีกลูกหนึ่งก็เป็นลูกปัดธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ต้องลนไฟ อ่า ตามด้วยตะกร้อ ตะกร้อนี้ก็จะใช้เป็นตะกร้อโมนะครับ สนใจก็สั่งที่ร้านได้นะครับ ลูกหมุน สอง โอ สาย สองร้อย ปอนด์นะครับ ที่ผูกอยู่ เป็น พี อี สิบ สองทบนะครับ ก็โมดียังไงนะครับ ตัวนี้ผมจะดึงทางเอาไว้ <coughs> เวลาเหยื่ออยู่ในน้ำนะครับ เวลาปลาเข้าเอาหางมาปัด เพราะปลาส่วนมากปลาบึกที่นี่มันจะเอาหางปัดเหยื่อก่อนนะครับ แล้วค่อยหวนกันมาดูด พอมันปัดปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะคายลำได้ดีครับ เวลามันโดนสิ่งรบกวนที่เข้ามาครับ มันจะถ่างเอาไว้ไม่เหมือนพวกตะกร้อทั่วไปที่มันถี่ครับ แล้วก็ประคองลำได้ดีเวลาเรากำเต็มมือครับ โครงสร้างดีครับแข็งแรงลูกใหญ่ กำเหยื่อได้ดีครับ มาดูเงื่อนผูกลูกหมุนนะครับ ฮึบใส่เข้าไปก่อน หนึ่งครั้ง สายที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น สายเอ็นเบิร์กเล่โปรสเปกนะครับห้าสิบปอนด์สีส้มนะครับ ลองมาหลายตัวแล้วครับแต่ตัวนี้จบจริงครับแต่แพงหน่อย ตัวอื่นก็เล่นได้นะครับสายตัวอื่น ก็ค่อยๆเล่นครับมาตัดก็ใช้ดีนะครับ อ่า ใส่เข้าไปสองครั้งแล้วก็ หนึ่ง สองสาม พันเกลียวสามรอบ เข้ารูนี้นะครับอึ๊บจับเอาไว้ ดึง เรียบร้อยครับเสร็จไปแล้ว ตัดนิดหน่อยครีมแบบนี้ก็ดีนะครับคมมาก ให้เราพกเอาไว้เลย มาดูตัวเบ็ดนะครับ ผมก็จะใช้ ซูโม่เบอร์ยี่สิบนะครับ เบ็ดใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ขอเป็นเบอร์ยี่สิบหรือ สี่โอ นะครับ จะวัดปลาได้ดีนะครับ ปลาไม่ค่อยหลุด ก็จะใช้เป็นสาย พี อี แปดสิบปอนด์นะครับ ถักแปดผูกสองทบนะครับ นี่เป็นสายเก่าๆนะครับแล้วก็เก็บกันไว้ อ่า ปั้นเป็นสองทบแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นหน้าเบ็ดไหมครับ สอดเข้าไปเลย สอดเข้ารูหน้านะครับ ปึ๊บมันจะเป็นประมาณนี้ เข้าข้างหน้านะครับอย่าเข้าข้างหลัง โอเค ชิ่งหน้าก็ เอ๊ะชิ่งหน้าก็ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วได้หมดนะครับเดี๋ยวเราค่อยไล่ดูอีกทีว่ามันกินยาวกินสั้น มาตรฐานก็อยู่ประมาณนี้ครับ ดูทันไหมพันสี่รอบห้ารอบก็ได้ครับ แล้วก็เข้าไปในรู ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับถ่ายคนเดียว ทำคนเดียวนะครับ อ่ะ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ประมาณ นี่เลย เจ็ดจุดห้า ของทุ่นยาวกว่าหน่อยนึงประมาณแปดเซนแปดเซนเก้าเซน กำลังสวยครับ ปลาช่วงนี้ก็จะกินลำออก ฝุ่นๆหน่อยนะครับฝุ่นฉ่ำๆไม่เปียกมากนะครับตอนนี้ลมไม่ค่อยแรงแล้วไม่ต้องเปียกมากก็ได้ ลำนี้เรามาไล่อีกทีนะครับว่า จะไล่เปียกไล่ฝุ่นต้องดูลมหน้างานอีกทีนะครับ ถ้าลมไม่ค่อยมีก็ฝุ่นๆก็ได้ครับเพราะลำเปียกจะเอาไว้แก้ลมนะครับ ตะเบ็ดแล้วเสร็จแล้วห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือบีบเงี่ยงนะครับ เราตกแบบอนุรักษ์นะครับไม่ได้ทำลายนะครับ อืม เงี่ยง ดีครับ โอเค ก็ใส่เข้าไปเลยครับสายที่ผูกไว้ปุ๊บ จะเป็นห่วงอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เอาเบ็ดลอดเข้าไปในห่วง ได้เลย ปุ๊บ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับชุดหน้าก็จะมีตัวเบ็ดตะกร้อ ปุ๊บลูกปัดหนึ่งตัว ทุ่น เดี๋ยวมาดูตอนถูก stopper นะครับ ก็ดึงไปเลยสี่เมตร <coughs> วิธีดึงสี่เมตรนะครับก็ สุดปลายแขนซ้ายนะครับจดหัวไหล่ข้างขวานะครับเท่ากับหนึ่งเมตร ดึงไปสี่ครั้งครับ สาม สี่ เราได้สี่เมตรแล้วปุ๊บเชือกที่ผมใช้ก็จะเป็น ด้ายเบอร์สิบห้านะครับที่เขาไว้ทำเบ็ดธงกันนะครับอยู่ที่เขาไว้เล่นว่าวกันนะครับ ตัวนี้จะใช้ดีมากนะครับผูกแน่นกระชับถึงจะเลื่อนได้ก็เลื่อนได้จริงครับแต่ว่ามันเลื่อนแบบฟิตๆมาก ผูกง่ายนะครับอ่าดูเงื่อนนะครับ ทำเป็นห่วงก่อนนะครับ ใส่เข้าไปในห่วงสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ตอนดึงนะครับเอานิ้วประคองเอาไว้ ก็ดึงค่อยๆดึง ให้มันลูดออกมาเป็นเกลียวสวยอย่างนี้ครับอ่า แล้วก็เอาครีมจับไว้เลย ครีมตัวนี้ต้องพกเอาไว้นะครับสองตัว จับให้แน่น ดึง อย่าดึงแรงมากนะครับ เดี๋ยวสายเอ็นจะขาด ลายจะใช้ลายนี้ได้ตลอดเลยนะครับเป็นลายคัดบึกนะครับบึกล้วนสี่เมตรตกได้ทั้งรอบกลางคืน รอบกลางวันตกได้หมดได้ทุกวันนะครับ ตัดให้เหลือหน่อยๆไว้ครับเดี๋ยวมันจะฟูแล้วเราจะได้เห็นลายว่าลายเรายังอยู่หรือเปล่า ได้ปลาแต่ละตัวเราก็หมั่นเช็คนะครับว่าลายเลื่อนหรือเปล่าเพราะส่วนมาก ลูกค้าจะได้ปลาแล้วไม่ค่อยเช็คลายนะครับเพราะลายตัวนี้มันจะไปสีกับไกด์มันทำให้เลื่อนได้นะครับไม้ต่อไปปลาก็เลยไม่ค่อยกิน ให้เราดูไว้นะครับตรงนี้สำคัญมากเลยจะกินไม่กินนะครับ ก็แป๊บนึง เชื้อที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับยอดฮิต ถุงแกงกับหมึกฟ้าผงสำราญ by The Best นะครับ ถุงหนึ่งหนักสามร้อยกรัมนะครับ ครึ่งถุงก็ผสมลำบึงสองถุงนะครับใช้ได้ดีนะครับตัวนี้ ปลาเข้าไวมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีผสมอีกทีนะครับอ่ะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say.
เรามาดูการผสมลำนะครับ ลำที่บึงนะครับสองถุงถุงละหกสิบบาทนะครับ ผสมได้เลย การผสมลำกับหัวเชื้อ The Best นะครับ เราจะใช้ปริมาณสองถุงนะครับสองถุงบึง ถุงหนึ่งก็ประมาณสองโลครึ่ง สองโลครึ่งก็ใช้หัวเชื้อครึ่งถุงนะครับ ใส่เยอะไปก็ไม่ดีนะครับ กลิ่นแรงใช่ว่าปลาจะกินเยอะนะครับปลามันก็จะฉุนนะครับ ประสาทสัมผัสของปลานะครับจะไวกว่าคนหลายเท่านะครับ นะครับผงสำราญใส่แค่ครึ่งถุงพอครับ เดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วครับ ก็ตีให้เข้ากันก่อนนะครับ เวลาตีลำนะครับกลางมืออย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องจกลึกนะครับ ปั่นไปเบาๆนะครับ ให้ทั่วกันก่อน โอเค น้ำจะเป็นน้ำบ่อนะครับ วักไปเลยสามวัก ก็ค่อยๆตีไปหมุนกระมังไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราจะเล่นออกฝุ่นๆนะครับลมไม่ค่อยแรง ลำฝุ่นจะผสมยากกว่าลำเปียกนะครับเพราะว่า ไล่น้ำเยอะก็จะกลายเป็นแฉะเลย ต้องกวนกวนเยอะๆครับใส่นะค่อยๆไล่น้ำเอา นะครับเริ่มเข้าที่ แล้วก็จะปั้นยากกว่าลำเปียกด้วยครับ ปั้นไม่ดีก็ มีแตกกลางอากาศได้เลยครับ ผมก็จะไล่แค่สามวักนะครับน้ำ ก็ประมาณนี้นะครับ สามวักแล้วก็กวนเยอะๆตีลำเยอะๆนะครับ นี่จะเป็นลำฝุ่นเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นลำฝุ่นนะครับ กับตะกร้อโม ปล่อยสายนะครับปล่อยสายให้ยาวประมาณ ไกด์สองไกด์ตัวสุดท้ายก็ได้ครับ ระวางคัน ให้ center ตรงนะครับ ให้เมนสายตรงลูกมันจะไม่เบี้ยวนะครับ ชั้นแรกนะครับวางลงไป โรย ครบ กำให้สุดแรงเลยนะครับลำฝุ่นชั้นแรก บางๆแน่นๆชั้นสองก็โรยประคบเข้าไปครับ จนกว่าจะได้ลูกที่เราต้องการนะครับโรยเข้าอุ้งมือนะ ก็บีบประคบเข้าไป นี่ แล้วก็คลึงให้เข้ากันแต่ลำฝุ่นต้องออกแรงเยอะหน่อยครับเพราะว่า มันจะ แตกง่ายกว่า ไอ้ลำเปียก กระเบ็ดไม่ต้องเกี่ยวนะครับยิ่งเกี่ยวยิ่งช้านะครับ ปลามันไม่ดูดเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับมันเก็บล่างมันไม่ได้เข้าข้างเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it? When we're getting down, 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 down. If everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now, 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 now. Don't know what you're there for. Bring it over here in the middle of the crowd. Inside my sound, seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud. And I never, I never want another. Come back, come back to me, my lover. I never, I never want another. Bring back, bring back, bring back the summer.
กำลำอีกรอบนะครับ การปั้นลำ กวนก่อนนะครับเวลาปั้น แห้งไปเราก็เติมน้ำครับไม่ยากครับค่อยๆรวบมานะครับ นี่เป็นวิธีที่สองนะครับ สุดแรงมือซ้ายนะครับ วางแตะ สามครั้งนะครับ โรยข้างหนึ่งที ลูกเล็กๆน่ารักน่ารักก็ปั้นได้แล้วแต่คนชอบนะ ปักเข้าไปครับไม่ต้องเกี่ยวอะไร
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me.
สายสี่เมตรเหมือนเดิมนะครับ ลำผสมเปียกนะครับ
โทษนะครับพี่
ขวาตัวนะครับ
Even though I ain't gonna lie, life's tough. Trying to get by, life's rough. Try to do it right, it's hard enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I
ดูไม่ได้ระยะห้าสิบเมตรนะครับ จำหลวงๆทิ้งไว้ โดนไหมครับ อ๋อเก็บเก็บมาเลยครับผมจะได้ไม่พันปลา
And I'm not quite there yet, but those words they'll regret, 'cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.
ไปนู่นไปทำไมตรงนู้น
<laughs> เอาละครับ
ไปทั้งบ่อเลย อย่างน้อยวันนี้ก็ไซส์ร้อยสองตัวแล้ว ตัวในรูปเผลอๆใหญ่กว่าตัวนี้อีกเนี่ยเห็นนะ เออก็ดูจากสวิงนี่เนี่ยสวิง ตัวที่พี่ได้ที่บ้านเห็นไหมที่ส่งรูปมาตะกี้ ยาวเลยออกไปบานเลยอ่ะ ขึ้นหนึ่งตัวแล้วเหรอ เบรกมากกว่านี้ขาด เสียงออก
อ่ะฝากถือหน่อยครับ ใหญ่มากนะครับ โอเค
หนึ่งสอง มองกล้องไง
ยกหางสูงๆเลยครับ
มือขวายก
ยกหางสูงๆนะครับ
ยกเองมือขวามือ
เออ
เข่าดันตัวขึ้นมาหันเข่าดันปลาขึ้นมา หนึ่งสอง ขวายกเอง ยกให้สุดแรงดิอ่ามือยกเอง
โอเคนะครับ
หนึ่งสอง อ่า
กินอีกแล้วเอาครับ โอเค
วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้าย เธออย่างไร คงต้องวัดกัน วินาท
ที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจจะขอพุ่งชนร้ายหรือดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าวแต่อย่างไรต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา ให้วันนี้กลายเป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้องไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป จะเป็นตายคงได้รู้กันนาทีนี้ที่ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้น คือสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม้ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดหมอนอยากกอดเธอ เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง
ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรัก ตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่าสิบบรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา
ตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจา แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลง
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยัง พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั่นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั่นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
ลมหนาวมาเยือนไปเดือนตุลาเฮ็ดให้หัวใจสั่นไหวคิดฮอดความฮักปลายเดือนเมษาที่น้องแก้วตาเลือกทิ่มไป วนเวียนมาบรรจง คนที่คงมาเปลี่ยนใจคิดฮอดเจ้าหลายแต่ผลสุดท้ายเหตุใดแค่คนคอยถามข่าวมันหนาวมันหนาวผู้สาวคนไกลเข้าใจไอ้บ่ละทุนหัวได้ลูกได้ผัวแล้วบ่คนไข้หรือเป็นจังใดบ่ฮู้ข่าว นั่งเหงาอยู่ข้างกองไฟ